เกินที่คาดหวังนี้ตัดสินใจถูกที่มาเรียน
จริงๆคำว่า เอ ไอ มันน่าจะลึกซึ้งแต่อาจารย์โน้ตสามารถแปลงให้มันเป็นเหมือนคำที่เราฟังแล้วเราก็เข้าใจได้ง่ายครับมันดีจริงๆครับผม เอ ไอ มันตอบโจทย์อนาคตอยู่แล้วครับผมสามารถช่วยได้สำหรับทุกธุรกิจไม่ได้ยากหรือเข้าใจยากอย่างที่เรากลัวกันอาจารย์โน้ตสอนง่ายเข้าใจง่ายมาก
เคยมีทักไปถามหลาย ๆ ที่อะค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยละเอียดเท่าของอาจารย์นะคะพอมาเรียนแล้วรู้สึกว่าเออแบบว่าตัดสินใจถูกที่มาเรียน
ได้ความรู้ใหม่ๆครับได้เทคนิคครับแล้วก็ได้เครื่องมือใช้กับธุรกิจที่อยู่ได้อย่างดีเลยอาจารย์โน้ตใช้ศัพท์ง่ายครับว่าเพราะจริงๆคำว่า เอ ไอ มันน่าจะลึกซึ้งแต่อาจารย์โน้ตสามารถแปลงให้มันเป็นคำที่เราฟังแล้วเราก็เข้าใจได้ง่ายครับ
เกินที่คาดหวังนี้ทั้งแบบระบบติดตามตั้งแต่กี่เดือนนะบอทคุยบอทลากบอทแชทแล้วก็ระบบติดตามจนถึงสามเดือนนะคะมันถ้ากลับไปใช้จริงๆเกิดประโยชน์กับทางเราได้เยอะ
มันดีจริงๆครับผม เอ ไอ มันตอบโจทย์อนาคตอยู่แล้วครับผมสามารถช่วยได้สำหรับทุกธุรกิจไม่ได้ยากหรือเข้าใจยากอย่างที่เรากลัวกันอาจารย์โน้ตสอนง่ายเข้าใจง่ายมาก